สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย vip แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันเมื่อวานนี้ในรอบปกตินั้นหยุดเนาะผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม วันนี้วันนี้น่าจะน่าจะเดินน่าจะเปิดปกติแล้วนะครับเนาะถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดยังไงผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เรามาดูผลในรอบ วี ไอ พี นะครับผมในรอบ วี ไอ พี ในรอบเช้าผมให้วิ่งสองรูดแปดนะครับพี่ๆผลที่ออกศูนย์ เจ็ด แปดกับสาม หนึ่งนะครับเจ็ด แปดของเราไม่มีนะครับเนาะใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ด แปดนะครับมาสายรูดนะครับ ส่วนรอบบ่ายผมให้วิ่งสามรูดเก้านะครับผลที่ออกสี่ สอง สาม แปด หกนะครับผม เน้นเก้า แปดเนาะแต่เขาออกแปด หกนะครับ กลับหัวเนาะกระดกหัวนะครับ ก็สาม สอง สอง สามไม่มีนะครับใครเอาสามวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่สอง สามนะครับอันนี้มาสายวิ่งอันนี้มาสายรูดนะครับ สำหรับนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี เมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับท่านใดยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองเนาะท่านใดสนใจก็เข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับพี่ๆเช้านี้ผมให้ไปที่ นะครับ สายวิ่งผมให้ไปที่เลขเจ็ด สายรูดให้ไปที่เลขสามนะครับ ให้ไปที่เลขสาม สามศูนย์นะครับ สามเจ็ด สามแปดนะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่เจ็ด สาม แปดนะครับผม อันนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับ นี่เลยนะครับผม เช้า วี ไอ พี นะครับ ในรอบบ่ายนะครับผม ในรอบบ่ายผมให้วิ่ง ให้วิ่งไปที่สองนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขแปดนะครับผมให้ไปที่เลขแปด แปดสามนะครับ แปดสอง แปดสี่นะครับผม สองสี่ สองหกนะครับ สองเจ็ดนะครับผม เม็ดเดียวให้ไปที่สองแปด สี่นะครับ นี่ครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย vip นะครับพี่ๆ ส่วนแนวทางในรอบปกติเนาะผมเอา แนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนี้เพราะว่าอย่างที่บอกผมทำ จากสูตรคำนวณนะครับเนาะก็คือเอาผลจากวันวันก่อนวันศุกร์นะครับ ก็เลยต้องเอาแนวทางของเมื่อวานนี้นะครับเนาะ ท่านใดที่ชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในเช้านะครับผมให้เน้นนะครับวิ่งวิ่งเจ็ดเนาะวิ่งเจ็ดรูดห้าตัวเน้นห้าหนึ่ง ห้าเก้า เจ็ดสี่นะครับ ในรอบบ่าย ในรอบบ่ายผมให้วิ่งสองรูดแปดนะครับตัวเน้นสองสี่ แปดสาม แปดสี่นะครับเนาะท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอนะครับไว้เลยนะครับ อันนี้หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ อันนี้ในรอบปกติเนาะ อันนี้อันนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเนาะก็ใครเอาแนวทางไปเสี่ยงโชคในรอบ วี ไอ พี หรือว่าปกติก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ